ไทยก็ผมได้มาสามารถดัดผม ด้วยเครื่องสปาเพิร์มได้ ค่ะ ผมของนางแบบเนี่ยสภาพเส้นผมเนี่ยแย่มากคือแห้ง อันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมแห้งนะคะสภาพผมปลายผมแห้งมากเดี๋ยวเราจะดัดดิจิตอลสปาเพิร์ม ด้วย สมุนไพรไทยค่ะโดยมีใช้สมุนไพรตัวนี้มาชโลมปลายเส้นผมแล้วก็มีกระบวนการการพันแกนเดี๋ยวเมื่อเราดัดเสร็จแล้วเราจะเอามาลงให้ชมอีกครั้งนะว่าการดัดสปาเพิร์มด้วยสมุนไพรไทยนั้นดัดได้อย่างไรนะคะโอเคค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
วิธีการลงนะคะ แล้วก็แหวกผม
จริงๆมิ้นมาอัดอีกวิดีโอก็ได้เดี๋ยวลงไปค่ะ มาตรงนี้เลยลูก
แล้วก็แหวกผมแล้วก็คือตัวนี้เราให้เราลงหนังศีรษะไม่ใช่ลงเส้นผมเนาะ
ค่ะลงหนังศีรษะ ก่อนที่เราจะทำการดัดผม เราจะต้องล้างสารพิษดีท็อก
เอาเลยค่ะใครจะเป็นคนลงมือ
ด้วย ออร์แกนิกเป็นสมุนไพรไพลสดลงที่หนังศีรษะก่อนนะคะ
ไปหมดทั้งหัวเลยเหรอคะใช่ค่ะก็ด้านหน้าก็ด้านหลังไป
เมื่อลงที่หนังศีรษะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวฟื้นฟูเนี่ยค่ะลงที่โคนผม
เอาวิธีการ ของเราเลย
นะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ อาหารผมน้ำนมข้าวลงปลายเส้นผมแล้วหวี1
เอาแป้งอันนี้แป้ง
นาที แล้วใช้มะพร้าวสกัดเย็นใส่ปลายแล้วเดี๋ยวเรามาพ่นด้วยเครื่องสปามิส เพื่อบำรุงเส้นผมก่อนที่เราจะเข้าแกนนะคะ
ได้
มันตัดต่อจากอันนั้นไม่ได้แล้วใช่ไหม
เป็นช่างผมสกลนครนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะเก่งอีกแล้วลูก
ควบคุมการผลิตเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มือก็ขยำไปด้วย
ให้ตัว
ค่ะ
สมุนไพรสดมันซึมเข้าสู่หนังศีรษะมันจะได้ล้างสิ่งสกปรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ มิ้นอย่าลืมถ่ายภาพรวมที่กำลังรุมอย่างนี้นะคะลูก <laughs> เดี๋ยวใครยังไม่ได้ของลงทะเบียนมั้งคะชุดฟรียังไม่ได้นะคะ น้องแอนนี่คะเราให้ท่านก่อนเลยนะคะค่ะ
มาเลยค่ะเชิญค่ะ
เหนื่อยค่ะยืนเยอะ
มาเลย
ค่ะค่ะ
ยืนที่เมื่อวานก็ยืนเมื่อยขา
ใช้เยอะได้เลยค่ะเจ้าของโรงงานมาเองเจ้าของแบรนด์มาเอง
ค่ะ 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 นั่นหัวเราะเหรอคะ เราอยู่กับสารเคมีเยอะแล้วไงเราก็ใช้เคมีเราก็ใช้สมุนไพรมาช่วย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องถึงปลายผมค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราหวีอีก แค่โคนมาประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเก่งเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว นี่
เอาไอ้นี่ก็ได้มาใส่ให้อาจารย์ที
ตรงนี้เลยค่ะตรงโคน
ค่ะ
แต่เราไม่ต้องทำถึงหนังศีรษะ
เหมือนต่อจากตรงเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาแค่นี้พอค่ะ
ใช้เวลาหน่อย เครื่องรอนานแล้วทำเวลาหน่อยห่างๆค่ะลูก
ช่วยกันช่วย
อันนี้ดัดสปาเพิ่มนะสภาพเส้นผมไม่แข็งแรงเราจะต้อง
โทษนะจ๊ะ
ก็ ศูนย์ ไม่ต้องเป็นช่างผมเรียนรู้แล้วสอนได้ present ได้ก็สามารถสอนเองได้ เมื่อศูนย์เก่งแล้วนะแต่ที่ยังไม่เก่งอาจารย์ก็จะมาอย่างเงี้ย2 เดือน 3 เดือนก็หาเวลามาให้ ค่ะนิ่มมากค่ะ อันนี้สมุนไพรเขาเรียกว่าตัวฟื้นฟูเข้าไปเริ่มเข้าไปคลายโครงสร้างเส้นผมในนี้จะสมุนไพรนานาชนิดลองดมนะคะ เอากลับมาเท่าเดิมนะคะ ค่ะ
คุณสมบัติคล้ายๆกัน
คล้ายกันค่ะแต่อันนั้นอาจารย์ว่าเปลืองไงเอาไว้ใส่ใดเราจะประหยัดเอาไว้ใช้
ใส่จากนี้มานี่ แล้วมันต้องเชื่อมกันไหมคะไม่ต้องเชื่อมสนิทแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะหวี1
ใช้ตัวนี้แทน ค่ะ
นาที
หวีแล้วรวบ
ขอให้ผ่านขอให้มันติดพออาจารย์จ้ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ใส่
สร้างอีก1 นาที เขาเก่งแล้วใช่ไหมตัวเอง
โอ้ยมากมาย เป็นมากเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวพาไปหาหมอ เป็นเยอะ เก่งเก่งค่ะมืออาชีพละ เนี่ยถ้าเก่งดัดอีกอย่างหนึ่งโอ้โหสุดยอดเพราะว่าช่างผมส่วนใหญ่ร้านทำผมนะ เหมือนน้องอ้อนอ่ะสุด
คนจุดปลายเลยค่ะ
ค่ะ เครื่องไวหน่อยนะเพราะเครื่องกำลังทำงานอยู่ค่ะ
หวีใหญ่หวีใหญ่มีไหมคะขอหวีใหญ่
ก็เรากล้าท้าพิสูจน์เลยว่า
ใช้หวีนี้หวีเลยค่ะ1 นาที
ขนาดผมเนี่ยนิ่มเลยเนี่ยค่ะจากที่จับไม่ได้หวีไม่ได้ใช้หวีเนี่ยเล็กๆหวีได้เลยง่ายไหมคะนิ่มไหมนิ่มไหมคะนิ่มมากค่ะหลังจากหวีเรียบร้อยแล้วเอาตัวนี้ใส่ได้เลยค่ะ
ลื่น
อาจารย์ใส่สกัดเย็นใส่ตรงไหนคะปลายผมเพราะปลายผมของเขาเป็นอะไรคะ
เสีย
เสียมากค่ะ
ถ้าคนผมไม่เสียก็ไม่ต้องใส่เหรอคะอาจารย์
โคนไม่ต้องนะคะ ทำค่ะ
อ๋อ
ทำเหมือนกันทำแบบนี้ก่อนถ้าเรามีเครื่องนี้แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องนี้ให้ใช้สปามิดหรือเข้าอบไอ้น้ำถ้าเราไม่มีเครื่องนี้เรามีเครื่องพ่นใช้เครื่องพ่นแต่ถ้าไม่มีเครื่องพ่นเข้าอบไอ้น้ำเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ถ่ายภาพเลยนะคะ
อันนี้คือเครื่องอะไรนะคะอาจารย์
ถ้าเครื่องสปามิดค่ะ ฆ่าเชื้อล้างสารพิษดีท็อกเปิดสเกลผมอย่างรวดเร็วเพราะว่า เล็กมากเห็นไหมคะ
อื ม
ของเล่นมัน ค่ะมันสร้างมูลค่าทำให้แม่ค้าเนี่ยไม่กล้าต่อราคา
ดู สมราคา
เห็นไหมคะค่ะ สัก3 นาทีแล้วเราไปล้างออกเมื่อไปล้างออกเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ อัดวิดีโอได้นะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่น่าจะแพง
ค่อยๆไงคะพอเราเริ่มเป็นสมาชิกเราก็ไปขายผลิตภัณฑ์เอากำไรทำลูกค้าค่อยๆเก็บค่อยๆทำประหยัดงบนะคะ โลกมันเปลี่ยนไปเราเข้าสู่อาเซียนเราจะไม่มีของเล่นเหรอคะเราต้องมีเทคโนโลยีเริ่มพอเราตรวจดูเส้นผมเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงหรือเส้นผมที่แข็งแรงเราก็ทำกระบวนการ
ทันสมัยเนาะ มันก็ต้องใช้อ่ะ
ทำเหมือนกัน
นี้ได้นะคะก็คือเริ่มสระผมด้วยถ่านไม้ไผ่ประจุลบเสร็จแล้วให้เราใส่สมุนไพรสดที่หนังศีรษะ นะคะคือตัวนี้แต่ให้เราทำวิถีไทยคือมาใส่อย่างเงี้ยแล้วเวลาเราถ่ายภาพประกอบลงเฟซมันจะทำให้สร้างคุณค่า อันนี้ถ้าสั่ง อาจารย์ ต้องสั่งอาจารย์โดยตรงมันก็มีกะลาแต่มันหมดแล้วกะลาลูก180 บาท ต้องสั่งอาจารย์โดยตรงตัวนี้เราก็เอาตัวเนี้ยมาสร้างมูลค่ามาใส่นี่ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาตักใส่มาใส่นี้และอีกตัวคือตัวนี้มาใส่นี้ ในนี้อาจารย์ก็จะมีแปรงให้เราก็ใส่สมุนไพรที่สดที่หนังศีรษะเพื่อล้างสารพิษดีท็อกซ์ มาใส่ตัวนี้ที่โคนผมมาใส่ตัวนี้ที่ปลายผม เราเรียกว่าเทพพระเอกนางเอกเขาเรียกชื่อเต็มเรางงนะคะเทพพระเอกนางเอกลงเทพพระเอกนางเอกก่อนนะ ขยำทั่วหัวแล้วหวี1 นาทีเราก็มาใช้มะพร้าวสกัดเย็น ไทย คนพิการนะทำอาจารย์ไปอุดหนุนเขาไม่เพราะนั้นไม่มีสั่งศูนย์เพราะว่าไม่รู้จะไปแบ่งราคาให้ศูนย์ยังไง เพราะว่า100 กว่าบาทมันก็แพงเสร็จแล้วเราก็ใส่มะพร้าวสกัดเย็นที่ปลายเมื่อกี้ค่ะแล้วเป่า เครื่อง ใช่ค่ะ มาเป่าเครื่อง เพื่อ ให้ผมสตรอง ให้ผมเนี่ยสตรองก็คือแข็งแรงพร้อมที่จะดัดดิจิตอลค่ะนะคะ
อาจารย์คะถ้ายืดผมเหรอคะถ้าปลายผมแบบว่าลูกค้าปลายผมเสียเนี่ยค่ะ
ปลายผมเดี๋ยวสอนค่ะ
สอนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสอนวันนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ต้องไม่รู้ทำไงก็ทำอย่างนี้เห็นไหมคะผมนิ่มขึ้นมาทันทีเลยลองจับดูค่ะ ลองจับดูนี่นะ
ยังคงให้จำนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง น้ำนมข้าวนี่นะคะใส่ไปประมาณเท่านี้แค่ปลายอย่างเดียวไม่ต้องโคนนะคะ ใส่ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่สมุนไพรแล้วนะคะสมุนไพรมันจะไปปิดสเกลผมนะคะปิดเกล็ดเส้นผม ตามด้วยตัวนี้ค่ะ คนก่อนนะคะ ค่ะ ใส่เข้าไปเลย นี่ค่ะ คนที่มีเครื่องดัดดิจิตอลนะคะดูไว้เลยค่ะนี่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์ตัวหมัก
สมุนไพรฆ่าเคมีแล้วก็สมุนไพรปลูกผมค่ะค่ะ
สมุนไพรปลูกผม ไปทั่วใช่ไหมคะอาจารย์
พอเป่ามาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงน้ำยาดัดได้เลย ค่ะ ขอใดค่ะ ผมหยิกมากเราสามารถยืดโคนดัดปลายได้นะ
ยืดโคนจากปลาย
ค่ะ ในเวลาเดียวกันได้เลยค่ะ อันนี้ง่ายๆค่ะไม่ยาก แล้วเราก็จะใช้น้ำยาดัดเนี่ยนะคะ น้ำยาดัดเนี่ย อันนี้เบอร์ 1เนาะ นะคะบีบไปที่ ค่ะสปาเพิ่มก็คือเอายายืดมาดัดผมอะค่ะ ค่ะไม่ใส่ก็ได้ แต่ อยากให้ใส่เพราะเข้าค่าเคมีค่ะ ค่ะ แล้วกวนก่อนนะให้เขาทำงานนะคะ เราไม่ต้องใส่ทรีทเมนต์นมสปานมอะไรแล้ว ออยมะกอกไม่ต้องใส่ เพราะทุกอย่างเราใส่ตอนที่พ่นสปามิดไปแล้วนะคะค่ะ นี่ค่ะ ช้อนได้2ช้อนได้ค่ะ รอสักพักนึงแล้วให้เขาทำงานให้มีปฏิกิริยาค่ะ
ช้อนสองช้อนนี่ขึ้นอยู่กับปริมาณของ
ค่ะใช่ค่ะ2ช้อนก็ได้ค่ะเพราะว่ามันจะกบ เคมีรุนแรง
ต้องบอกไหมคะอาจารย์ว่าประมาณกี่ ml ใช้น้ำมันกี่ช้อน
ไม่ต้องค่ะลูกใส่ไปเลยมาตรฐาน2ช้อนนะคะ2ช้อนเพราะว่าให้เขาฆ่าเคมีตัวนี้เป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็นไอสาร ออกซาเลตสารนาโนเซฟบาโซไม เขาจะไปทำงานร่วมกับเคมีเคมีจะไม่เข้าสู่ร่างกายเพราะก่อนที่เราจะทำเราก็ลงเทพพระเอกนางเอกไปแล้วเราจะปลอดภัยจากเคมีหลายคนที่ทำสีทำเคมีแพ้จนสามีให้เลิกอาชีพผมตอนนี้กลับมาทำปกติแล้วลูก นะคะเราปลอดภัยลูกค้าปลอดภัย ที่เรามาอบรมเนี่ยเพื่อลูกค้านะพอลูกค้าเยอะเราก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราไม่ได้มาอบรมเพื่อตัวเราเพราะใจเราอยากหรือไม่อยาก นะเพราะสุขภาพใครก็ย่อมห่วงใยถูกไหมคะค่ะ
นี่กลิ่นจะลด
นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทาไปที่ผม หนีบหูเปล่าคะ ไม่หนีบนะอันหนีบก็เฉยๆนะคะ
ค่ะเจ็บ
เดี๋ยวเราใช้ตัวกบไอ้นั่นก็ได้เพียงแต่เอาต้องเอาผสมน้ำนิดๆเพื่อเอาน้ำมันหน่อย
อันนี้คือเราแบ่งผมเพื่อที่จะเตรียม
ค่ะผมหนาพยายามแบ่งเป็นช่อเล็กๆเพื่อ ลงยาดัดนะคะเหมือนเราลงยายืดอย่างนั้นแหละค่ะลูก
แล้วกรณีดัดเย็นเพราะว่าน้ำยาดัดเย็นมันเป็นน้ำใช่ไหมคะเราสามารถ
ใช้สมุนไพรเอาในนั้นจะมีบอกเราจะใช้ไอตัวเซรั่มโกกผมเหยาะเข้าไป ถ้าเราใช้ตัวนี้เหยาะเนี่ยมันเป็นกาก
ผสมไม่ ผสมไม่ได้ใช่ไหมคะ
ผสมเขาจะได้ไปฆ่าเคมีค่ะค่ะเหยาะไปในน้ำยาดัดแล้วก็เหยาะ
ก็คือแยกขวดออกมาแล้วก็เอาใส่
ใช่ ค่ะ ใช่ถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกากเดี๋ยวมันบีบไม่ออกค่ะเราใช้ตัวนั้นดีกว่าเพราะว่าสารบาโซไมโนเซตตัวเดียวกัน
แต่ว่ามันแบบน้ำ
ใช่ค่ะป้ายไปเลย มีเนยมาถ่ายภาพบ้างนะลูก
แต่ไม่ใส่ถุงมือหน่อยคะอาจารย์
ไม่ต้องค่ะเพราะเรามีนี่ค่าเคมีไม่เข้าสู่ร่างกายอยู่แล้วค่ะ
สมุนไพรออร์แกนิกถ้าทำปกตินี้เราไม่ต้องใช้ถุงมือแต่ถ้าเป็นเคมีเราต้องใส่
ค่ะค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะ ค่ะ
อืมอาจารย์ดูอาจารย์มั่นใจเลยไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องค่ะ เรา ค่ะเราใส่ไอ้นี่แล้วไม่กลัวแล้วค่ะ
อืม
เรามีตัวฆ่าเคมีค่ะ เราต้องไม่จำเป็นต้องถึงโคน
อาจารย์ถ้าสมมติบางร้านที่เขาเป็นขวดที่เป็นน้ำยาเขาเรียกน้ำยาอะไรน้ำยาที่ถูกหน่อยน้ำยาปลอมอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาใช้แบบนั้นเงี้ย
ดิจิตอลมีน้ำยาปอนเหรอคะ
สมมุติอะค่ะ อ๋อไม่ใช่เนาะเอาคนละตัวสมมุติว่ากรณีถ้าเป็นดัดธรรมดาอย่างนั้นอะดัดเย็นใช่ป่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าน้ำยาดัดเย็นค่ะ ที่ไอ้ที่อาม่าชอบไอ้ดัดกันนะขวดละ30 บาทอะไรประมาณนี้ใช่ปะคะ30
มันก็ยังมีนะมันยังมีร้านที่ใส่ ผสมกันอย่างนั้นเหมือนกัน
หมายถึงว่า ที่ศูนย์คุณรัฐมีไหมคะ มีดัดดิจิตอลไหม ไม่มีไว้ไปเรียนกับอาจารย์ที่ราชบุรีค่ะ เดี๋ยวไปเรียนค่ะ
เรียนเสร็จก็ยกเครื่องกลับบ้านเลยนะ
ค่ะ
ในร้านดัดดิจิตอล
เราก็ต้องมั่นใจว่าเราขยี้ทั่วนะคะ
เราไม่ต้องใส่ถุงมือ
มันมีตัวมันเคมีอยู่แล้ว
เพราะมันฆ่าเคมี
ค่ะ ไม่ต้องไปกลัวค่ะ ขยี้ค่ะ มันจะได้ถึงข้างด้านใน ข้าวอ่ะ เวลาก่อนตอนพันแกนนะคะ น้ำนมข้าวเนี่ยสุดยอดมาก กันความร้อนได้ดีมากเลยอะน้ำนมข้าวจมูกข้าวเนี่ยค่ะ
ในนี้เขียนว่าดัด setting perm ค่ะ
Setting perm ค่ะเหมือนกัน setting perm
หน้า 7
มันมีอีกหน้าค่ะลูก ขั้นตอนไหนคะ
ลงน้ำยาค่ะ ลงน้ำยาดัด
ลงน้ำยาแล้วทิ้งไว้กี่นาทีคะ
ก็ทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ
15 นาทีแล้วเขาบอกว่าให้ทำอะไรคะ
ให้เช็คความยืดหยุ่น แบบว่าดึงให้ได้3เท่า
ค่ะ แล้วหลังจากนั้น
แล้วก็ถ้าได้แล้วก็ล้างน้ำเปล่า
ค่ะ แล้วหลังจากนั้น
แล้วก็นวดด้วยครีมนวด
จ้ะแล้วหลังทำจากนั้นทำยังไงดีเอ่ย
แล้วก็บวกสปาผมไอ้อะไรอะผมเงามะพร้าวสกัดเย็น3นาทีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องทำละ เพราะเราทำตั้งแต่ทีแรก เราเลือกเอาขั้นตอนนั้นกันนี่เอาอย่างไหน ได้หมดเลย
แรกโอเคกว่า
ได้หมดเลยค่ะ ถ้างั้นหนูปรับหน่อยนึง เขียนปรับหน่อยนึง ถ้าเราไม่มีเครื่องสปามิสเราก็ใช้อบไอ้น้ำถูกไหมลูก ค่ะ
15 นาทีแล้วล้างเหรอคะอาจารย์
ค่ะ 15 เรามาเช็คความยืดหยุ่น เราจะดึงผมมาถ้ามันดึงมา3เท่าตัวเราก็ล้างได้ แล้วเราถึงมาเข้าแกน ค่ะ ใช่ค่ะ
ล้างน้ำเปล่าแล้วมาเข้าแกน
ใช่ค่ะ ล้างน้ำเปล่า อาจจะนวดด้วยครีมนวดหรือมะพร้าวสกัดเย็นอีกสักนิดก็ได้ เตรียมความพร้อมให้ผมนิ่มจะได้ไม่เสียนะ แต่ผมให้เข้าเมื่อกี้ว่าจะซอยออกหน่อยลืมไป ลืมตัด แต่เดี๋ยวมาตัดทีหลังหน่อยก็ได้
จานเท